เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่สอง โภชนปฏิสังยุต ข้อ 3 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักรับแกงพอสมควรแก่ข้าวสุก คำว่าแกงในที่นี้หมายถึงกับข้าวนั่นเอง มารยาทในการรับบาตรข้อนี้ท่านป้องกันไม่ให้พระภิกษุเดินผ่านทายกผู้ใส่ข้าวเปล่า เพื่อจะรีบไปรับแต่รายที่มีกับข้าว รวมทั้งมุ่งเตือนว่าอย่ากินกับข้าวเติบ เวลารับมาแล้วเอามาฉันรวมกัน อย่ากักตุนกับข้าวไว้เฉพาะตัว เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปให้ทั่วถึง จริงอยู่ ใครๆก็รู้ว่ากับข้าวซึ่งมีทั้งเนื้อทั้งไข่ทั้งผัก ให้คุณค่าทางอาหารด้านโปรตีนสูง มีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าข้าว ซึ่งมีแต่แป้งและน้ำตาล แต่อย่างไรก็ตามเมื่อร่วมวงฉันรับประทานอาหารกันหลายๆคน จะมัวมานึกถึงคุณค่าอาหารอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ไม่ได้ ใครขืนแก่วิชาโภชนาการ กินแต่กับ ตักเอาตักเอา ราวกับจะกินคนเดียวเสียให้หมดอย่างนั้น ไม่ช้าเพื่อนๆก็เหม็นหน้า ไม่มีใครอยากคบด้วย เพราะจะมีการกระทำที่ส่อนิสัยเห็นแก่ตัวจัด ความน่ารักที่จะเกิดจากนิสัยดีๆอย่างอื่น ถูกลบล้างอย่างน่าเสียดาย เพราะเรื่องกินแท้ๆ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความไม่รู้จักประมาณในการกินอยู่หลายเรื่อง เรื่องแรกมีอยู่ว่า พระภิกษุรูปหนึ่ง มีลูกศิษย์อาศัยอยู่ด้วยกัน2 คน วันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตได้ปลาทูมา3 ตัว เนื่องจากอยู่ชนบทข้าวปลาอาหารบางทีก็อัตคัดเหมือนกัน ลูกศิษย์ทั้งสองเห็นปลาแล้วก็ฝันหวานเชียวว่า วันนี้หลวงพี่บิณฑบาตได้ปลามา3 ตัว อยู่กัน3ชีวิตพอดี อย่างไรเสียท่านคงแบ่งกันคนละตัว ตัวใหญ่นั่นหลวงพี่คงฉันเอง พวกเราได้ตัวเล็กคนละตัว หลวงพี่รูปนี้ท่านเป็นพระบวชใหม่ ยังฝึกตัวเองไม่พอท่านฉันปลาตัวแรกหมดไปแล้วยังไม่อิ่ม ลงมือฉันตัวที่สองต่อ ลูกศิษย์เห็นแล้วก็ใจแป้ว นึกว่ามื้อนี้ฝืดคอ สะกิดมองหน้ากันเลิกลัก แต่ยังนึกปลอบใจตัวเองว่า หลวงพี่คงฉันแค่ตัวครึ่ง เหลือให้เราสองคน ตัวครึ่งก็ยังดี แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด หลวงพี่ท่านเกิดเจริญอาหารขึ้นมา ฉันหมดไปตัวครึ่งแล้วยังไม่พอ พลิกอีกข้าง ลูกศิษย์เห็นเข้าใจหายวาบเลย จับมือกันแน่นจ้องจานปลาทูตาละห้อย นึกทอดอะไรว่า คราวนี้เราสองคนได้กินปลาตัวเดียวแน่แล้ว เฮ้อ ก็ยังดี แต่ที่ไหนได้ หลวงพี่ยังไม่ยอมหยุด จิ้มตัวที่สามต่อไป เด็กสองคนเห็นอย่างนั้นแทบช็อก นึกว่าตายแล้วเรา มื้อนี้คงได้กินปลาทูซีกเดียวเสียแน่ๆ ไม่รู้จักทำอย่างไร ได้แต่นั่งเบียดกันจ้องดูมือหลวงพี่ตาเป๋ง ใจหายใจคว่ำอยู่อย่างนั้น ในใจจะนึกภาวนาว่าอย่างไรคงไม่ต้องบอกนะ พอหลวงพี่พลิกอีกด้านหนึ่งของปลาตัวที่สามเท่านั้น เสียงเด็กทั้งสองก็ดังแหวกความเงียบขึ้นมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เฮ้ย เฮ้ย พลิกแล้ว พลิกแล้ว หลวงพี่ได้ยินก็ชะงัก นึกขึ้นได้ว่า เออ เราลืมลูกศิษย์ไปเสียแล้ว แต่แม้กว่าท่านจะนึกได้ก็เกือบหมดอีกตัว ขอฝากไว้กับพวกเรา รักษามารยาทในการกินอาหารให้ดี ถ้ากับข้าวมีแค่2หรือ3อย่าง ก็อย่าทำตัวเป็นคนเห็นแก่กิน ไปตักกับข้าวมาโปะไว้ที่ตัวคนเดียว ตั้งครึ่งตั้งค่อนจาน ใครที่มีบริวารไปด้วย ถึงมื้อจะกินข้าวปลาอาหารอะไร ก็อย่าเอาแต่ตัวรอด คิดถึงลูกน้องบ้าง อีกเรื่องหนึ่ง ชาวบ้านมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของพระเหมือนกัน ความจริงพระที่มีมารยาทดีๆ ก็มีเป็นหมื่นเป็นแสน เขาเล่าว่าเมื่อตอนที่เขาบวชได้รับนิมนต์ไปฉันที่บ้านโยมคนหนึ่ง วันนั้นเขาจัดไข่ต้มมาถวายเต็มจานเลย น้ำปลาน้ำจิ้มก็อร่อย มีพระองค์หนึ่งร่วมไปด้วย พระองค์นี้โปรดปรานไข่ต้มเป็นพิเศษ แต่ท่านโปรดเฉพาะไข่แดง ตักครั้งแรกก็เจาะไข่แดงไปทั้งฟอง เหลือแต่ไข่ขาวทิ้งไว้ แม้ครั้งที่สองที่สามท่านก็เจาะเอาเฉพาะไข่แดงอีก ทำอย่างนี้เรื่อยๆ ความที่เกรงว่าจะถูกโยมนินทา พระที่ได้รับนิมนต์ก็เลยต้องตักไข่ขาวฉันตามไปอย่างนั้น ธรรมเนียมชาวบ้าน เมื่อพระฉันเรียบร้อยแล้ว เขาจะเก็บข้าวปลาอาหารที่เหลือไปเลี้ยงดูแขกที่มาช่วยงานอีกต่อหนึ่ง ถ้าพระฉันไว้ไม่เรียบร้อย ชาวบ้านก็เห็นหมด วันนั้นโชคไม่ดีเลย ท่านต้องตามตักไข่ขาวฉันเสียหลายใบ จะเตือนพระองค์นั้นตอนฉันก็ไม่ได้โอกาส เพราะโยมคอยนั่งปรนนิบัติอยู่ใกล้ๆ พอฉันเสร็จขณะเดินกลับวัดมาได้ครึ่งทาง พระองค์นั้นก็ทำหน้าระรื่น เดินแซงขึ้นมาคุยด้วย ฟังแล้วก็ฉุนกึก เพราะท่านว่า แหมท่านกับผมนี่ไปด้วยกันได้ดีจริงๆ ท่านชอบไข่ขาว ผมชอบไข่แดง มาแบบนี้ถ้าไม่สั่งสอนเสียตอนนั้น ก็ไม่รู้จะไปสอนตอนไหน พระองค์แรกก็เลยบอกท่านตรงๆว่า นี่ท่าน ทีหลังไปฉันข้าวที่ไหนแล้วก็ รักษามารยาท รู้จักประมาณเสียบ้าง ผมน่ะ ตามธรรมดาทั้งไข่ขาวไข่แดง ไม่ชอบทั้งนั้น ผมชอบกับข้าวอย่างอื่น แต่ท่านเล่นฉันแต่ไข่แดง ทิ้งไข่ขาวไว้เกลื่อน ญาติโยมเขาจะคิดยังไง เขาคงนึกอย่างเดียวว่า พระพวกนี้ตะกละ ผมขายหน้าเขาเลยต้องเก็บไข่ขาวฉันตามหลังท่าน ไม่ใช่เพราะชอบหรอกนะ คราวหน้าถ้าจะฉันไข่อีกแล้วก็ ทั้งไข่แดงไข่ขาว ฉันให้มันพอๆกันด้วย ใครรู้ตัวว่าไม่รู้จักประมาณในการกิน ต้องรีบแก้ไขเสีย มิฉะนั้นจะถูกเพ่งเล็งว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่มีใครอยากคบ หลวงพ่อเองก็เคยพลาด แต่ไม่ใช่เพราะความเห็นแก่ตัว เป็นเพราะไปติดนิสัยการรับประทานอาหารแบบฝรั่งมา ครั้งนั้นยังไม่ได้เข้าวัด ไปเรียนอยู่ต่างประเทศ2 ปี เนื่องจากเป็นนักเรียนทุน เขาจึงจัดให้อยู่หอพัก การกินอาหารเป็นแบบฝรั่งไปหมด เช้าขึ้นมาก็ไข่ดาวหมูแฮม มื้อกลางวัน มื้อเย็น กินแต่สเต็ก เจอแต่เนื้อล้วนๆ ไม่ค่อยได้กินข้าวเท่าไหร่ พอกลับมาเมืองไทย เลยเผลอตัวกินกับข้าวเติบไปพักหนึ่ง ยังดีที่รู้ตัวเร็ว แล้วรีบแก้ไข ไม่อย่างนั้นคงเป็นขี้ปากชาวบ้าน ถูกนินทาไม่มีชิ้นดี สำหรับเรื่องมารยาทในการกินอาหารนี้ต้องดูความเหมาะสมด้วยเหมือนกัน กล่าวคือ ถ้าไปไหนเขาเลี้ยงอาหารฝรั่ง ก็ต้องกินแบบฝรั่ง หากมีแต่กับไม่มีข้าว ก็อย่าไปเรียกเอาโน่นเอานี่ให้เขามองหน้า แล้วแอบไปหัวเราะเยาะเอาทีหลัง เขาเชิญไปกินอาหารจีน ก็ต้องกินแบบอาหารจีน กินตะเกียบ อย่าไปเรียกหาช้อนหาส้อมให้เขายุ่งยากใจ เป็นพระได้รับนิมนต์ไปฉันอาหารฝรั่ง ขืนเถนตรงตามตัวหนังสือในพระวินัย มื้อนั้นอดแน่ ต้องดูความเหมาะสมตามธรรมเนียมฝรั่งไทยจีนด้วย